ป้องกัน ปราบปราม และบำบัดรักษา โดยได้ร่วมกับทางภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด และนอกจากนั้นยังได้เชิญหน่วยงานนอก ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สำนักงานปวส ซึ่งได้บูรณาการร่วมกันในการที่จะทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดปทุมธานี การดำเนินการในครั้งนี้เป็นยุทธการที่ใช้ชื่อว่ายุทธการบัวหลวงปราบยานรก สืบเนื่องก็เพราะต้องการที่จะให้พี่น้องชาวปทุมมีความปลอดภัย โดยเฉพาะเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดเองได้แพร่หลายลงไปในทุกหย่อมหญ้า จังหวัดจึงจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น การดำเนินการในครั้งนี้เป็นการบูรณาการร่วมกันในหลายภาคส่วน ตั้งแต่ระดับส่วนกลาง คือสำนักงานปวสได้มอบหมายให้ทางท่านที่ปรึกษาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สำนักงานปวสเข้ามาร่วมประชุมอยู่ตลอดเวลา และกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้มอบหมายให้ทางท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่กำกับงานยาเสพติด นอกจากนั้นก็ยังมีทางสำนักงานปวสภาคหนึ่ง ได้มาร่วมในการบูรณาการในครั้งนี้ การดำเนินการในวันนี้เป็นการที่จะปล่อยแถวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้พี่น้องชาวปทุมธานีได้อบอุ่นใจ ในการที่ส่วนราชการโดยการนำของจังหวัดร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน ในช่วง หกสิบ เก้าสิบ วันที่จะถึง โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันนี้ก็เป็นการที่จะปล่อยแถวให้ทุกคนได้ตระหนักถึงภัยของยาเสพติดที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กน้อยเยาวชน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์อย่างเข้มข้นขึ้นแบบครบวงจร